I was sitting at a cafe, staring out the window, dreaming of a love like fire. Every moment led me to something, but I never could get higher. I was thinking one day maybe it happened. I believe in the magic.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่PAVIN Channel นะครับ Opera House ฮะคงรู้ว่าตอนนี้เนี่ยผมอยู่ที่นครซิดนีย์ก็คือออสเตรเลีย เอาจริงเนี่ยก็คือได้ไปหลายเมืองละก็คือไปอยู่ที่แคนเบราแล้วก็วันนี้แวะมาที่ซิดนีย์นิดนึง อันนี้เป็นจุดที่ชอบมากประทับใจมากแล้วก็มาบ่อยทุกครั้งนะฮะ ก็นอกจาก Opera House เนี่ยเราจะเดินไปตรงเขาเรียกว่าเป็น Harbour Bridge นะครับ วันนี้เนี่ยเราจะมีแขกพิเศษ 2 ท่านนะฮะ ก็จะมาชวนคุยกันเรื่องเกี่ยวกับการจัดตั้งองค์กรทางด้านประชาธิปไตยนะฮะในประเทศออสเตรเลีย แล้วก็มันมี base อยู่ที่นครซิดนีย์ก็เป็นคนรุ่นใหม่ 2 คนที่น่าประทับใจมากๆนะฮะแล้วก็ทำกิจกรรมได้อย่างดีมากๆ ต้องขอบอกนิดนึงว่าชุมชนไทยนะฮะที่ประเทศออสเตรเลียนะฮะเรียกว่าเกือบจะเข้มแข็งที่สุดในโลก แต่พูดอย่างนี้เนี่ยเดี๋ยวคนที่แวนคูเวอร์น้อยใจนะ เพราะแวนคูเวอร์ก็เข้มแข็งเหมือนกัน แต่เอาเป็นว่าคือคนไทยที่นี่จำนวนเยอะมาก แล้วก็มันมีกิจกรรมที่นี่เยอะมาก แล้วรอบนี้ที่ผมมาเนี่ยก็จะมีกิจกรรมเยอะจริง ๆ มีทุกเมืองเลย เอาว่าเดี๋ยววันนี้เรามาคุยกับน้องสองท่านคนนี้นะฮะ แล้วก็จะมาคุยกันเรื่องเกี่ยวกับการจัดตั้งองค์กร เรื่องเกี่ยวกับการรวบรวมคนไทยนะฮะในการทำกิจกรรมที่น่าสนใจที่ประเทศออสเตรเลียครับ ตามมานะครับ โอเคอ่ะละครับ ที่เมื่อกี้เปิดไปตรงข้างหลัง backdrop เป็น Opera House นะเรามี 2 ท่าน ติ๊งติ๊งติ๊งอ่ะแนะนำตัวก่อน
สวัสดีค่ะ ชื่อแตงโมนะคะ
แตงโม
สวัสดีค่ะ ชื่อแอมค่ะ
ชื่อแอม โอเค วันนี้เราจะมาคุยกับทั้งแตงโมและแอมนะฮะเรื่องเกี่ยวกับการจัดตั้งองค์กร
ค่ะ
ซึ่งน่าสนใจมาก คือตอนแรกคิดว่าเราจะมาคุยกันเรื่องเกี่ยวกับ Opera House ซึ่งเกี่ยวกับ Harbour Bridge อันนั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวทำเองดีกว่า ไหนๆเรามี 2 ท่านมาแล้วเนี่ยแล้วก็ 2 ท่านนี่เป็นคนที่ค่อนข้าง active มากนะในการจัดกิจกรรมทางด้านการเมืองในซิดนีย์แล้วจริงๆแล้วเนี่ยในหลายเมืองด้วย รวมถึงจะช่วยจัดให้ผมด้วยรอบนี้ที่มาเราคุยกันดีกว่า เอาล่ะ แต่เราจะสองคนเนี่ยเดินไปด้วยแล้วก็คุยไปด้วย เอางี้ถามแตงโมก่อน
ค่ะ
ว่าไอ้องค์กรที่เราพูดถึงเนี่ยแตงโมมันชื่อองค์กรอะไรนะ
ชื่อองค์กร The Australian Alliance for Thai Democracy ค่ะ ชื่อภาษาไทยชื่อกลุ่มออสซี่ขยี้เผด็จการ
ชื่อแรงมาก <laughs> ขยี้เอาอะไรเอาขยี้เอามือหรือเอาเท้าขยี้
ตอนแรกเรามีหลายชื่อนะคะ แล้วก็จัดโหวตในกลุ่ม
อ่า
เป็นประชาธิปไตยเราเลยจัดโหวตในกลุ่มแล้วก็ได้ชื่อนี้กันมา
โอเค
ใช่
เอาล่ะผมก็เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยสนับสนุนไอ้องค์กรเนี่ยนะฮะมาสักพักหนึ่งละก็นี่เป็นครั้งแรกนะที่ครั้งแรกปนี้ที่เราร่วมทำกิจกรรมด้วยกันแบบจริงๆอ่ะ
ครั้งแรกที่ได้เจอหน้ากันด้วยค่ะ
เออใช่เพราะว่าอย่างที่ผมพูดไปนะฮะว่าผมมาที่ครั้งสุดท้ายมัน2019ใช่ไหมอยู่อาจจะยังไม่มามั้ง
มาหนูมาที่หลังอาจารย์ค่ะ
ใช่ใช่ใช่ก็คืออันนี้เราก็จะเกิดถือว่าเจอกันเป็นครั้งแรกเอาจริงๆแล้วนะฮะที่มาที่ไปของไอ้ขยี้เผด็จการเนี่ยมันมาได้ยังไง
เดี๋ยวให้น้องแตงโม
นะ
spokesperson ของกลุ่มเป็นคนพูดดีกว่า
อ่าเป็นโฆษกด้วยนะเป็นโฆษก
เป็นโฆษกเป็นโฆษก
ได้ค่ะ ก็ตอนที่ ย้ายมาใหม่เนี่ยนะคะ จริงๆ คือหนูไม่รู้จักใครเลย หนูมาแบบไม่รู้จักใครเลย แล้วก็ ตอนนั้นกลุ่มตลาดหลวงเพิ่งมี แล้วก็เพิ่งโดนแบนด้วยนะคะ
เออเออ
<laughs> เพิ่งมีแล้วก็เพิ่งโดน
ใช่ใช่
นั่น
แบนค่ะ
ใช่
คือช่วงประมาณสิงหากันยาของปี2020
ใช่ ตอนแรกหนูมาหนูไม่รู้จักใครเลย หนูก็ติดตามเพจอาจารย์นะคะ ก็คือตลาดหลวงนะคะติดตามตลาดหลวง แล้วก็มีคนหนึ่งโพสต์ว่าใครอยู่ซิดนีย์บ้างคะ หนูก็เลยไปเมนว่าอยู่ซิดนีย์ค่ะ
อ่า
add เข้ากลุ่มหน่อย ก็มีพี่เขา add หนูเข้ากลุ่ม ก็ปรากฏว่ามันเป็นกลุ่มแชทนะคะ ซึ่งเขาคุยเรื่องการเมือง
อืม
แล้วก็คุยเรื่องตลาดหลวงเนี่ยกันสักพัก แต่ว่าตอนนั้นยังไม่ได้มีการจัดตั้งเป็นองค์กรหรือว่าเป็นกลุ่มก้อนอะไร แล้วก็ยังไม่ได้มี plan ที่จะจัดม็อบหรืออะไรด้วยนะคะ จนกระทั่ง มันสิ่งที่มันเป็น trigger point ของเราก็คือตอนที่ รัฐบาลอนุมัติเรือดำน้ำ
อ่าโอเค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 
ใช่
อีรัฐบาลอีประยุทธ์เนี่ยนะ
ใช่
ใช่
โอเค
ตอนนั้นเนี่ยก็ตรงนี้เลยค่ะ ตรง Opera House เรามากันตรงนี้เลยค่ะ
อ่า
ก็ตอนนั้นก็ อยู่โควิดค่ะ โควิดเนี่ยเขาก็ไม่ให้
โอเค
เขามีเงื่อนไขว่าจัดม็อบได้ยังไง ที่นี่ให้จัดม็อบได้นะคะ แต่ก็มีเงื่อนไข เราก็ทำงานขออนุญาตอะไรเรียบร้อย ซึ่งการจัดม็อบครั้งแรกก็เป็นทุกคนครั้งแรกหมดเลยอ่ะ ก็ค่อนข้างกลัวอยู่ว่าเพราะมีตำรวจมา แต่หลังจากนั้นเราก็เลยรับทราบว่า อ๋อโอเค การที่ตำรวจมาน่ะเขามาอำนวยความสะดวก
facilitate อ่า
ใช่ เขามา patrol เขามา ensure safety ก็คือให้แน่ใจว่าจะไม่มีใครมาทำร้ายเรา
โอเคโอเคโอเคได้ได้ได้
หลังจากนั้นก็คือเราก็จะจัดม็อบตามกระแสตามเหตุการณ์สำคัญสำคัญที่ไทย
ของเมืองไทย
ใช่
อ่า
พี่ว่าม็อบที่ทำให้ทุกคนเนี่ยมันเป็นsentiment เดียวกันนะคะ ก็คือตอนที่โดนรถฉีดน้ำม็อบที่ไทยโดนรถฉีดน้ำใช่ค่ะ
โอเค ที่เมืองไทยนะนั่นก็คือเราอยู่ที่เราพูดถึงที่ประมาณช่วง
ตุลาพี่แอม
เออใช่
โอเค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 
ตุลา ตอนนั้นคือเรา พี่แอมปึบปับมากเลยคือทุกคนเลยทุก sentiment นั้นเราจำได้ว่าน่าจะเป็นวันศุกร์เสาร์ไม่แน่ใจว่ามันเป็นวันอะไรนะแต่คือ แย่อีก2วันเราตัดสินใจแล้วเราต้องไป Parliament ต้องไปแคนเบราคุยกันปุบปับเลย
โอเค
แล้วก็ไปยืนด่าหน้าสถานทูต
โอเคโอเคโอเค get ละอันนี้ก็เป็นเหมือนกับพูดคร่าวๆว่าเป็นกิจกรรมเบื้องต้นว่าทำไงบ้างอ่ะเดี๋ยวงั้นตัดมาทางแอมบ้างแอมนี่คือเป็นหนังหน้าไฟเลยนะจริงๆ
หนังหน้าไฟใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะเป็นทั้งประธานโทษด้วยใช่ไหม
ใช่เป็นประธานเป็นผู้ก่อตั้งดีกว่าเป็นผู้ก่อตั้ง
เออ นะฮะ
ค่ะ
ก็บทบาทผู้ก่อตั้งคืออะไรบ้างเนี่ย
บทบาทผู้ก่อตั้งหนูเป็นตัวตึงของที่กลุ่ม ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่เป็นคน sensitive แล้วเป็นคน
โอเค
active ตลอดเวลา
โอเค
โชคดีที่ว่าคนในกลุ่มทุกคนเข้าใจ
โอเคโอเค
แล้วก็ทุกคนช่วยร่วมมือกันจริง ๆ ว่าแบบหนูไม่ได้อยู่ในซิดนีย์บ้านไกลมากค่ะทุกครั้งที่เราจัดงานกันคือต้องเดินทางมาประมาณ
โอเคโอเค
4 ชั่วโมง
โอเคโอเค
ไปกับ 8 ชั่วโมง
โอเค
ก็คือว่าแล้วก็จะมีน้องที่นี่จัดการให้ทุกอย่าง
โอเคโอเคก็ในเพราะฉะนั้นบางช่วงเนี่ยอาจจะต้องทำงานรีโมท
รีโมทรีโมท
ใช่ไหมฮะใช่ไหมโอเคก็เอางี้อันนี้ก็จัดตั้งมาได้สักพักแล้วถ้าอย่างนั้นในการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยเรามีแผนอะไรไหมที่ทำกิจกรรมอะไรที่ซิดนีย์หรือว่าที่เมืองอื่น
ก็ช่วงก่อนเลือกตั้งเนี่ยเราติดตามสถานการณ์ตลอดว่าเมื่อไหร่จะมีการยุบสภาแล้วก็ตอนที่เขาประกาศ คือตอนประกาศเลือกตั้งเนี่ยด้วยความที่ทุกคนจะต้องเลือกตั้งนอกราชอาณาจักรใช่ไหมคะ แต่ละครั้งเนี่ยวิธีการเลือกตั้งนอกราชอาณาจักรแต่ละปีไม่ตรงกันไม่เหมือนกัน
ๆโอเค
เราก็ครั้งที่แล้วเนี่ยไม่สามารถเลือกตั้งผ่านไปรษณีย์ได้
อ่า
เลือกครั้งที่แล้วเป็น mobile unit อย่างเดียว
โอเค
เราก็ภาวนาว่าขอให้เลือกตั้งผ่านไปรษณีย์ได้
อ่ะ
หนูอ่ะได้เลือกตั้งที่ไทยก่อนหนูเลือกตั้ง กุมภา2019เนาะเลยเลือกตั้งก่อนแล้วค่อยมาออสเพราะฉะนั้นพี่แอมก็เลยคือคนที่ได้เลือกตั้งรอบที่แล้วที่ต้องเดินทางมาที่ กงสุลเท่านั้น
โอเค
ที่ซิดนีย์เท่านั้นเพราะฉะนั้นคนที่อยู่เมืองอื่นล่ะ
ก็ลำบาก
ลำบากค่ะทีเนี้ย
ก็มาไม่ได้
ใช่ค่ะก็มาไม่ได้เราก็รอติดตามว่ากงสุลรอบนี้นะคะหรือสถานทูตไทยรอบนี้มีนโยบายยังไงจะดำเนินการอย่างไรก็ปรากฏว่าปีนี้ facilitate ได้ดีมากนะคะให้ความ มีทั้ง pro และ cons นะคะ pro ก็คือว่าสามารถส่งเลือกตั้งบัตรเลือกตั้งทางไปรษณีย์ได้
อ่า โอเค
แล้วก็มีการดำเนินคือจัดส่ง ให้แล้วเสร็จ ก่อนวันที่จะต้องส่งมาอย่างน้อยที่สุด3 week
อ่า
หนูว่าดีมากเพราะว่าถ้าเห็นจากเพื่อนๆที่อยู่ต่างประเทศที่อยู่อเมริกาอย่างเงี้ย บางที3วันก่อนวันกำหนดอ่ะเพิ่งได้เอกสารมาแล้วจะส่งกลับก็ไม่ทัน ติดปัญหาใดๆแล้วถ้าไม่ทันเขาก็ไม่รับเขาไม่นับวันที่จ่ายหน้าซองด้วยเขานับวันที่
อืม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 
arrival วันที่เอกสารเดินทางถึง
อืมอืม อ่ะอ่ะ
เพราะฉะนั้นก็จะมีเสียงตกหล่นเยอะแต่ขณะที่ซิดนีย์เนี่ยรอบนี้ทำได้ดีนะคะหนูถือว่าทำได้ดีซึ่ง
อ่า
สิ่งที่เราทำก็คือเราประชาสัมพันธ์ให้ได้มากที่สุดที่จะทำได้ให้ทุกคนมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งให้มากที่สุดนะคะซึ่งปีนี้ซิดนีย์เป็นเมืองที่มีคนไทยมาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง มาใช้สิทธิ์ด้วยนะคนไทยมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งนอกราชอาณาจักรมากที่สุดในโลกนะคะ
เออเท่าไหร่อ่ะ
เป็นเมืองอันดับหนึ่ง
เป็นกี่คนพอรู้มา
10,000มียอด10,000เศษๆค่ะยอดหนึ่ง
10,000 เศษๆโอเค
ค่ะคือลงทะเบียน12,000แล้วมีคนตกหล่นอาจจะมีคนที่เลือกผิดหรือว่าส่งเอกสารไม่ทัน
อ่า ขอพูดด้วยความภาคภูมิใจแล้วก็อย่างที่บอกว่าเป็นอีกคนหนึ่งคนที่บอกว่าเออเราก็หลงรักประเทศออสเตรเลียนะเออยิ่งรู้สึก ยิ่งได้ข้อมูลว่าเออเป็นประเทศที่มีคนไทยที่มา ใช้สิทธิ์มากที่สุดเนี่ยโอ้โหเรายิ่งรู้สึก ภูมิใจประทับใจมากนะฮะโอเคเดี๋ยวตอนต่อไป
หมุนกล้องไหมอาจารย์หมุนกล้องเลยไหมดูข้างหลังนี่
ได้อ่ะหมุนกล้องก่อน โอเค เอางี้เดี๋ยวตอนนี้เราหยุดตรงนี้ก่อน เดี๋ยวเราจะกลับมาคุยว่าอุปสรรคของการทำไอ้หน่วยงานไอ้องค์กรแบบนี้เนี่ยในประเทศออสเตรเลีย มันเป็นยังไงบ้างอุปสรรค อีกอันหนึงคือแล้วกลุ่มคนไทยที่นี่นะฮะที่อยู่กับพวกที่อยู่กับฝ่ายเรา <laughs> กับอยู่ฝ่ายตรงข้ามมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง เดี๋ยวตามมานะครับ อ่ะมาต่อกันครับมาเมื่อกี้ได้พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการจัดตั้งองค์กรเนี่ยออสซี่ขยี้เผด็จการนะฮะแล้วก็ได้ทำกิจกรรมอะไรบ้างอันนี้อยากคุยที่มันขำๆมั่งตลกตลกไม่ซีเรียสมากนะฮะ เอาเรื่องเกี่ยวกับอุปสรรคดีกว่าอุปสรรคของการจัดตั้งองค์กรที่นี่อันแรกเลยเนี่ยเราได้รับความช่วยเหลือจากคนไทยมากน้อยแค่ไหนที่นี่
ช่วงแรกๆกลัวกันเยอะค่ะไม่ค่อย
ใช่ไหม
ช่วงแรกเนี่ยจะมีคนที่สนับสนุนในเพจในกลุ่มโอ้ทุกคนพร้อมที่จะแสดงความเห็นนะคะสนับสนุนเต็มที่แต่พอถามว่าถ้าเกิดมาม็อบกับเรามาได้ลงพื้นที่ได้
อ่า
on street เนี่ยมาร่วมกิจกรรมจริงๆเนี่ย ก็จะมีอุปสรรคหลายๆอย่างนะคะและหนึ่งในนั้นมันจะเป็นความเชื่อเนาะหรือว่าเป็น myth มากกว่าว่าซิดนีย์เป็นเมืองสลิ่มเขาก็เลย
แล้วมันจริงไหมเนี่ย
ก็มีบ้างค่ะมีบ้างมีร้านที่เราไม่กล้าเข้าเพราะกลัวไซยาไนด์
อ่า เอาเนี่ยขอแทรกนิดนึงคือตอนที่เรามาคืออย่างที่บอกเรามาซิดนีย์บ่อยมากเนี่ยแล้วมันก็ช่วงที่มันมีเหลืองแดงที่มันเข้มข้นมากๆเลยเนี่ยโอ้มันโหดมากนะเราได้ยินแบบว่าเราได้ยินวีรกรรมวีรเวรเนี่ยของเสื้อเหลืองสลิ่มที่ซิดนีย์อ่ะคือมันเคยมีแบบว่าร้านเสื้อแดงเนี่ยเชิญคุณทักษิณมากินข้าวใช่ไหมฮะแล้วทางแล้วเหลืองเนี่ยโกรธมากถึงขนาดเอาอุจจาระเอาไปปาที่ร้านน่ะ
อันนั้นลงข่าวเลยนะคะอาจารย์
ใช่ไหมอุ้ยอีมันคืออิสลิมมึงจังไรคือฉันจะอุจจาระฉันปากลับไปที่หน้าแกคือซิดนีย์มันก็เลยมี
ใช่ค่ะ
reputation แบบเนี้ย reputation ของการที่เรามีสลิ่ม fierce fierce ใช่ไหมฮะอ่ะแต่นั่นมันคือ
หลายปีมาแล้ว
อ่านมาหลายปีมาแล้วแต่ว่าสถานการณ์ทุกวันนี้มันเป็นแบบนี้มา
มีบ้างไม่มีบ้างค่ะ
แล้ว ค่ะ
เพราะว่าน้องน้องตอนเวลาน้องมาจัดงานบางครั้งเราก็เจอสลิมมาก่อกวนบ้างไม่ก่อกวนบ้างอะไรอย่างเงี้ย
แต่ถือว่าไม่เยอะเท่าแต่ก่อนป่ะ
ก็ที่จัดมาทั้งหมดหนูจัดมา8งานนะคะ
เออเข้ามาเข้ามาเข้ามา
โอเค ได้ค่ะ
ยังไม่อยากให้ทิ้งท้ายไว้โอเค
ได้คือจัดมาทั้งหมด8งานก็จะมีแค่งานเดียวค่ะที่โดนสลิมชี้หน้าด่าแล้วก็ เขาจะแจ้งตำรวจซึ่งตำรวจอยู่กับเรานะแล้วตำรวจก็บอกว่ามึง
แจ้งตำรวจข้อหาอะไรอ่ะ
เขาจะไปแจ้งตำรวจที่ไทยค่ะจะแจ้ง112
หนูด่าเจ้า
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 เราจะแจ้ง112ที่ไทยค่ะซึ่งตำรวจที่เนี่ยบอกว่ายูไม่สามารถอัดคลิปเขาได้นะ
เออเออ
หนูก็แต่หนูก็พูดออกไปแล้วไม่เป็นไรอย่าอัดไปเลย
เออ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 อย่างเมื่อกี้เนี่ยแอมพาไปทานข้าวอย่างนั้นตรงนั้นเราเรียกว่าไทยทาวน์ป่ะ
บอกชื่อด้วย
เขาเรียกว่าหางไทยทาวดีกว่า
ยัน
โอเคโอเคโอเคอ่ะ
หางไทยทาว
บรรยากาศไทยทาวน์ที่เป็นไงบ้างอะที่เนี่ย
เรารู้สึกว่าทุกวันนี้ welcoming มากขึ้นนะคะ
หรอ
แล้วก็มีหลังๆเนี่ยก็คือเวลาทำกิจกรรมเนี่ยก็จะมีเขาจะไม่ได้มาร่วมกับเราโดยตรงแต่ว่าพอเราทำกิจกรรมเสร็จแล้วก็จะมีพี่เดินมาให้กำลังใจหนูว่าน้องเก่งมากเลย เวลาไปยืนเวลาจัดม็อบที่ตรงไทยทาวน์เนี่ยก็จะมีเขาบอกว่าพี่เป็นกำลังใจให้นะเขาอาจจะไม่ได้มาร่วมโดยตรงซึ่งหนูคิดว่ามันยังเป็นมิสอยู่ว่า
อ่า
ก็ต้องเข้าใจว่าเขาทำงานขายของกันนะเนาะใช่ไหมเขาก็ต้องการลูกค้าทั้งสองฝ่ายอยู่
อืม แล้วแต่ก่อนหน้านี้ที่มัน fierce fierce มันไม่ต้องการขายของเหรอ
สลิ่มเขาคิดว่าเขาเป็นคนกลุ่มใหญ่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมันมีสลิ่มที่เป็นผู้มีอิทธิพล
อ่า
ที่เป็นผู้มาก่อนนะคะ
ที่นี่ใช่ไหม
ใช่เขา
สมาคมสมาคม
เออ
เป็นนายกสมาคมแล้วเขาแต่ตอนนี้คือเขาตายไปแล้วก็เลยอิทธิพลเขาก็ลดน้อยถอยลง
อ่า
ไม่ได้มากเหมือนก่อนเพราะว่า
อ่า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 
ความขลังบารมีอะไรเงี้ยคือคนไม่ต้องเกรงใจเขาละ
อืม อืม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 
เรายิ่งลูกเขาก็ไม่ได้ take side คือคนที่มารับช่วงกิจการต่อไม่ได้ take side ว่า เป็นสลิ่มหนักเหมือนเดิมเนาะไม่ได้ออกตัว
เราจะพูดได้ไหมว่าเนี่ยไอ้สาเหตุการเปลี่ยนแปลงไปของกลุ่มคนไทยในซิดนีย์เนี่ยที่ทำให้สลิ่มมันเจือจางไปเนี่ยอาจจะเป็นเพราะมาจากการชุมนุมที่เมืองไทยตั้งแต่ปี 2020 ป่ะ
คิดว่าจากตรงนั้นด้วยค่ะ แล้วก็จากคนที่ย้ายประเทศมาใหม่ด้วย เพราะว่าตั้งแต่ ออสเตรเลียเปิดประเทศมีนักเรียนใหม่เข้ามากันเยอะมาก
เออ
มีจากกลุ่มย้ายประเทศกันมาเยอะมากทำให้ความเป็นสลิ่มมันน้อยลง
เออ เออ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 
เท่านั้นเอง
คืออันนี้อาจจะคล้ายๆกับที่เราไปเจอกันที่แวนคูเวอร์นะว่าการไปเจอคนที่แวนคูเวอร์มันจะมีถึง100คนแต่สรุปว่าครั้งที่แล้วมันเป็น100คนจริงๆ
อืม อือหือ
ก็คือเนี่ยกิจเนี่ยซึ่งอยู่แวนคูเวอร์ซึ่งเดี๋ยวกิจเนี่ยจะมาจอยเราที่นี่นะฮะก็คือกิจก็บอกว่ามันส่วนหนึ่งก็คือมันมีคนที่มาเพิ่งมาจากเมืองไทยเป็นน้องๆที่
ถูกอือหือ
โยกย้ายประเทศมาอยู่ที่นี่นะฮะก็อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีอ่ะที่เราพอมีกำลังหนุนเพิ่มมากขึ้นนะที่ซิดนีย์ อุปสรรคอื่นมีไหม
ถ้าเป็นอุปสรรคอย่างอื่น
ต้องการขอความช่วยเหลืออะไรพูดได้เลยใครส่งเงินมาอะไรไหม
อ๋อ อ๋อ
ถ้าอยากส่งเงินมาส่งได้ค่ะนี่ทุนตัวเองทั้งหมด
อ่า โอเค
มีตัวเจ้ไปอยู่ตอนนี้มีตัวเจ้ไปอยู่นะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าทุกคนอยากถ้ามีใครอยากจะช่วยสนับสนุนกิจกรรมนะคะ
อ่าตัวเจมีตัวเจตัวเจ อ่า
ก็สามารถสนับสนุนตามคือไม่ได้เรียกอะไรนะให้กำลังใจพวกเราก็สามารถสนับสนุนตามสะดวกได้ค่ะ
อ่าตามสะดวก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 ได้นะฮะก็เอางี้เดี๋ยว แอมใช่ไหมจะพานั่งเรือ
จะพานั่งเรือจะไปเที่ยวจะไปดูส่วนใหม่ของ
นะฮะ ของซิดนีย์ตรงนี้เนี่ยเราอยู่ตรงท่าเรือที่เรียกว่า
ซิดนีย์
Circular Quay ก็มันคือเอาไงใครคุ้นเคยนี่ก็คงจะรู้ว่ามันเป็นท่าเรือที่อยู่ระหว่างกลางอ่ะกับ Opera House กับ Harbour Bridge นะฮะซึ่งผมก็เคยนั่งเรือตรงนี้ไปแล้วหลายครั้ง แต่ว่านี่ก็จะเป็นการกลับมานั่งครั้งแรก เดี๋ยวตอนอยู่บนเรือถ้ามีโอกาสคุยเนี่ยจะมาคุยแล้วกันว่ากิจกรรมที่เราจะทำรอบนี้มีอะไรบ้างดีมะ
ได้ค่ะได้
นะฮะซึ่งเราจะทำทั้งหมดเนี่ย4เมืองนะโอเคงั้นไปนั่งเรือก่อนดีกว่า
ได้ค่ะ
โอเค เราลงเรือมาละนะฮะเราคุยกันตอนสุดท้ายดีกว่าว่า
ค่ะ
เนื่องจากน้องๆเนี่ยรู้ว่าผมมาอยู่ที่ออสเตรเลีย ก็เลยเรียกว่าฉวยโอกาสมาแล้วกัน ให้อาจารย์มาแล้วก็มาจัดงานเลยนะ
Meet and greet Meet and greet
Meet and Greet นะฮะ แล้วก็จะจัดอยู่หลายเมือง 4 เมืองอ่ะให้ตังบัวเล่ากันว่าจัดที่ไหนบ้าง
ค่ะก็เราจะเริ่มที่วันอาทิตย์นี้นะคะเราจะไปที่แคนเบราค่ะจะเป็น lunch นะคะแล้วก็เสร็จแล้วเราก็จะไปที่บริสเบนนะคะวันที่28วันอาทิตย์ที่28ก็จะเป็น lunch เหมือนกัน
เดี๋ยวก่อนบริสเบนคนเยอะไหม
เต็มค่ะ
เต็มนะเต็มเต็มเต็ม
บริสเบนก็แทบแตกนี่ขอตั๋วเพิ่มนะคะนี่ก็120ค่ะเต็มจำนวน
มากเลยมากเลยนะ
ไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้ว
คือแคนเบราอาจจะเล็กนิดนึงเพราะแคนเบราเป็นเมืองเล็ก
เมืองเล็กคนไทยน้
นะ คนไทยน้อยคนไทยน้อย แต่ว่าอย่างบริสเบนเป็นเมืองใหญ่นะฮะแล้วจากบริสเบนแล้วเราไปไหนกันเนี่ย
ใช่ค่ะ เราไปเมลเบิร์นค่ะ เมลเบิร์นวันที่ 1 มิถุนายนนะคะ เมลเบิร์นนี่คือทั้งรอบเช้ารอบเย็นเต็มหมดเลย
เธอเหมือนแสดงคอนเสิร์ตเลยมีสองรอบ
มีสองรอบซื้อบัตรสองรอบ
นี่ถ้าเปิดได้รอบสามก็จะเปิดนะคะ
เออ
แต่ว่านี่ก็ไม่สามารถ
แต่ได้ข่าวว่ามีแขกพิเศษด้วย
ใช่ค่ะ ที่เมลเบิร์นนะคะ ก็จะมีคุณปวีณพงศ์สิรินนะคะ
คุณปวีณพงศ์สิรินจะมาด้วย
ใช่ค่ะ
คือเดี๋ยวขอพูดเรื่องคุณปวีณนิดนึงก่อนคือผมยังไม่เจอแบบตัวเป็นๆนะ ที่ <laughs> พูดนี่แบบว่าต้องเจอกันตอนตายไม่ใช่
ต้องเจอกัน
หมายถึงว่านี่จะเป็นการเจอครั้งแรก แล้วก็ในช่วงตลอดเวลาที่ผ่านมาที่ได้ยินข่าวคุณปวีณเนี่ยเราก็แบบให้กำลังใจอ่ะ เพราะว่าคือสิ่งที่เราโดนอาจจะต่างกันนะ แต่ชะตากรรมคล้ายกัน
ค่ะ
คือเราต้องพลัดพรากมาจากที่บ้านนะฮะเพราะฉะนั้นผมเองเนี่ยให้กำลังใจคุณปวีณแล้วในที่สุดแล้วได้มีโอกาสคุยคุณปวีณโดยตรงนะฮะก็โอ้ยดีใจมากคือต่างคนต่างดีใจที่คุยกัน
ถูกต้อง
แล้วก็นี่ผมดีใจมากๆเลยคือในที่สุดแล้วจะได้ไปเจอคุณปวีณจริงๆที่เมลเบิร์นแล้วเราก็จะมีกิจกรรมทั้งกิจกรรมแบบเป็นทางการแบบอันนี้นะฮะแล้วผมเองก็จะมีกิจกรรมแบบนอกรอบกับคุณปวีณด้วยคิดว่าอาจจะทำคลิปแบบนี้คุณปวีณนะฮะแต่ไม่อยากขอพูดมากแล้วกัน เอาเป็นว่าในงานวันนั้นเนี่ย จะมีคุณปวีณมาร่วมด้วย
ใช่แล้วค่ะ
นะฮะหลังจากเมลเบิร์น
เมลเบิร์นค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาจบที่ซิดนีย์ค่ะ วันที่ 4 มิถุนายนนะคะ
โอเค
อันนี้ก็คือเต็ม max เหมือนกัน 220 ที่นั่ง
พูดจริงถ้าเกิดว่าไม่รวมเมลเบิร์นเช้าเย็นเนี่ยที่นี่ถือว่าคนเยอะสุด
ที่นี่ถือเยอะสุดค่ะ
นี่ก็มี request ขอเพิ่มที่นั่งเหมือนกัน แต่ว่าไม่สามารถเพิ่มที่นั่งให้ได้นะคะ ต้องขออภัยทุกคนจริงๆค่ะ
ได้แล้วก็จบตรงนั้นไปแต่ว่าที่ผมมาครั้งนี้เนี่ยมันตรงกับวันศุกร์พรุ่งนี้จะมีงานด้วย
ใช่พรุ่งนี้เรามีแฟลชม็อบค่ะ
เรา พรุ่งนี้เรามีแฟลชม็อบที่ซิดนีย์กันพรุ่งนี้เพราะว่าสถานการณ์ไม่แน่ใจว่าคลิปจะได้ออกเมื่อไหร่แต่ว่าสถานการณ์นี้อันนี้เกิดขึ้น1อาทิตย์หลังจากเลือกตั้งตอนนี้เราจะออกมาเรียกร้องให้สว250ท่าน ช่วยทำในสิ่งที่เขาควรทำนะคะ
ตอนนี้จริงๆเสียวอย่างเดียวนะเสียวคือคลิปนี้อาจจะออกมาช้ามากนะเพราะมันคิวเยอะเพราะคลิปนี้ตอนออกมาเนี่ยอาจจะรู้ผลแล้วนะ
โอ
ว่าได้ไม่ได้
้
ว่าเมืองไทยพังหรือไม่พัง
โอ้ยไม่หรอกค่ะ
อาจารย์
อาจจะไม่พังไงก็อาจจะไม่พังไง
ไม่ อาจจะไม่พังไง finger cross ไว้ก่อน
เมืองไทยพังแน่เมืองไทยพังแน่ <laughs> ก็อาจจะไม่พังหวังว่าคงจะไม่พังนะฮะก็แต่เอาเป็นว่าจะพังไม่พังอ่ะสิ่งสำคัญที่สุดคือมันเป็นการรวมตัวกันคนไทยในต่างประเทศนะฮะเพื่อแสดงสปิริตว่าถึงแม้เราจะออกมาอยู่ต่างประเทศแล้วเนี่ยเรายังเป็นห่วงบ้านเมือง
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
นะฮะเอาล่ะ
เราต้องไปกันแล้ว
มันจะมีกิจกรรมอีกเยอะมากเลยเพราะว่าผมอยู่เดือนหนึ่งแล้วก็จะเจอน้องสองคนนะฮะทั้งน้องแอมด้วยแล้วก็น้องแตงโมด้วยแต่เป็นว่าวันนี้เนี่ยเราเรือถึงละแล้วเดี๋ยวต้องลงละยังไงลาท่านผู้ชมไปก่อนดีกว่า
บ๊ายบายค่
ค่ะเจอกัน
แล้วค่อยกลับมาเจอกันใหม่ในโอกาสหน้า
ะ
ค่ะ
จ้า
See ya.
มา
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ อันนี้คลิปยาวเท่าไหร่อะประมาณ โอเคอ่ะละครับที่เมื่อกี้เปิดไปตรง
นี้เลยค่ะ ตรง Opera House เรามากันตรงนี้เลย
เดี๋ยวกันนะเดี๋ยวกันอ่ะพูดงี้ปุ๊บเดี๋ยวเราเบนกล้องมาตรงนี้นิดนึงให้คนพูดมาตามผมว่าตามมา ให้เห็นความสวยงามนะฮะพอเราพูดปุ๊บเนี่ยเราจะได้รู้ว่าไอ Opera House เนี่ยเมื่อกี้เราเปิดพูดเปิดไปแล้วก็ใช่แล้วก็แหมมันสวยจริงๆนะเราพอมีกำลังหนุนเพิ่มมากขึ้นนะที่ซิดนีย์ จะพูดอะไรปะ เหมือนจะพูดอะไรเมื่อกี้
ไม่จำไม่ได้แล้วค่ะ
<laughs>
จำไม่ได้แล้วค่ะ
เอาเป็นว่าโอเคแขกรับเชิญวันนี้นะน้องแบงค์มาเข้ามาครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับแบงค์อ่ะแบงค์สวัสดีครับอ่ะแบงค์ก่อนแบงค์บอกอายุได้ไหมเนี่ย
ได้ครับ เพิ่งอายุ 29 ปี
ตายแล้วเธอเหมือนอายุ 15
เป็นปกติครับคือ
เดี๋ยวที่เขาไม่รู้เลยนะว่าฉันอาจจะดูหน้าเด็กนะแต่ความช่ำชอง เชี่ยวชาญของฉันน่ะในเรื่องต่างๆเนี่ยมันเยอะมาก เอามากลับมาเรื่องซีเรียสก็คือ